เรื่องเล่าเช้านี้สดจากห้วยน้ำดังนอกจากอารามบอยก็ยังมีน้องน้ำตาล
สาว
ค่ะ
สวัสดีจ้า
สวยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เชิญน้องน้ำตาลมาในฐานะคนเหนือ
ค่ะ
จะทักทายกับท่านผู้ชมเป็นภาษาเหนือหน่อยไหมคะ
อู้คำเมืองเลย
ได้เลยค่ะ สวัสดีเจ้า วันนี้ก็มาพบปะกับแฟนๆรายการเรื่องราวเจ้านี่เจ้าตีปายเจ้า
อืมน่ารักไหม
พูดกับเมืองได้กะ
อ้าวเจ้า
เอ้าพี่น้องกับคนเหนือ
คนเหนือที่ไหนเจ้า
อ๋อคนเหนือใบบัวนั่นแหละจ้ะ
ฮะ
ผู้ใดย้ายย้ายตกใจโดดน้ำจ่อมเลยนะเจ้า
น้ำตาลเมื่อวานเมื่อคืนนี้ตามมาสมทบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะถือเป็นชุดที่สองเพราะว่าพี่ก็มาก่อนก็ไม่นานหรอกน้ำตาลก็ตามมาแล้วก็
ค่ะ
เป็นตัวแทนเรื่องเล่าเช้านี้ไปลองเดินดูที่ตลาดคนเดินใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถนนคนเดินไปค่ะ
ถนนคนเดิน ที่ปายเป็นยังไงบ้าง
โหสนุกมากๆเลยค่ะพี่ยุทธแล้วก็ได้ของฝากมาด้วยนะคะ
อืม
นี่มีของฝาก นี่ของพี่ยุทธก่อนเลยค่ะ
อ่า
นี่ นี่ค่ะพี่ยุทธ
แม้มันจะเสมอล่าสุด
<laughs>
I love Liverpool I love ปาย
ยังเชียร์อยู่อ่ะทีนี้
ขอบคุณมากน้ำตาล
ยังเชียร์อยู่เหรอ
อ่
ขอบคุณมากเลย
นี่ค่ะ
าพี่พิมพ์ส่วนนี้ของพี่
เนี่ยฮะ
นี่ของพี่ใบค่ะ
ไบรท์ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพวง
นะฮะ
พี่โกค่ะ
กุญแจกับของพี่โก้ค่
ขอบคุณครับ
โอ้โหนี่ไงนี่เป็นตัวแทนเรา
ะ
นี่
ไปไปเดินมาเมื่อคืนนี้แต่เมื่อคืนนี้คือจะคึกคักมาตั้งแต่คืนวันศุกร์วันเสาร์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันอาทิตย์คนก็จะน้อยหน่อย
น้อยหน่อยเพราะว่าคนเริ่มทยอยกลับบ้านกันแล้วค่ะ
อ่าน้ำตาลเป็นคนที่ไหน
ใช่ เป็นคนแพร่ค่ะ
เป็นคนแพร่แล้วทำไมถึงทำให้คนบางคนเข้าใจว่าอยู่เชียงใหม่
อ๋อพอดีว่าตาลเอ่อพอเราเรียนจบมัธยมก็มาศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อะค่ะ
อ๋อ
ใช
อืม
สาวมอชอสาวมอชอ
เด็ก่มช
ค่ะ ใช่ ก็เลยทำให้คนคิดว่าเป็นคนเชียงใหม่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นแหละฮะ อยู่เชียงใหม่กี่ปี
อยู่สามปีค่ะ
อืมอยู่สามปี
อันนี้อันนี้เรียนที่มชนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าอะ
พี่พี่พี่ก็อยู่ที่มชเหมือนกัน
อย่าเล่นอย่าเล่นมุกอย่างนี้มุกอะไร
นะคะ
อะไรอ่ะอะไรของเขา
คณะอะไรคะพี่
มหาลัยเชียงใหม่
อ๋อ นี่มั่วใช่ป่ะ
อ๋อมอชอมั่วใช่ไหม
นี่เรียนที่มั่วใช่ป่ะ
อ๋อ
ไม่เกี่ยวกับคนละสถาบันเขา
อ๋อ
อิจฉาคนเหนือนะ
ค่ะ
เป็นเป็นพื้นที่ที่มีธรรมชาติทิวเขาที่สลับซับซ้อนแล้วก็สวยงาม
ค่ะ
ที่แพร่ก็สวยใช่ไหม
สวยค่ะ ที่แพร่ก็จะเป็นแอ่งกระทะก็จะเห็นภูเขาล้อมรอบทั้งหมดเลยค่ะ
อืมแล้วก็ที่เชียงใหม่ก็แน่นอนขึ้นชื่อ
ค่ะ
เป็นจังหวัดแต่ว่าน้ำตาลเคยมาไหมที่นี่
เอ่อที่นี่เคยมาค่ะ เคยมาเที่ยว เคยมาที่ปายแม่ฮ่องสอน แล้วก็ที่นี่เคยมาครั้งหนึ่งค่ะ ห้วยน้ำดัง
อืมอืม
ค่ะ
อืม
น้ำตาลเนี่ยนะเจ้าสาวของเราไปรับสารถีของพี่ เจ้าสาวคือถ้าต่างต่างจังหวัดเนี่ยจะเป็นเสา
ค่ะ
พี่สาว
นะฮะพี่สาวใช่ไหมฮะรู้ใช่ไหมหน้าตาเป็นยังไง
พี่สาวพี่สาว รู้ฮะ
ถึงขนาดไปยืมมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านเขาให้ไปนะฮะอ้างทีมงานเรื่องเล่าเช้านี้ชาวบ้านมาถาม
คือ คือต้องบอกก่อนว่าพี่สาวเนี่ยนะเดินอยู่ในซอยมืดๆอ่ะ
ถามว่า
ฮะ
ถ้าสมมติว่ามันหนูไม่เจอคนเดียวหนูวิ่งอ่ะ
ทำไม
ทำไมฮะ
เอาดูหน้าตาเขาสิ
ต้องถามน้องกลัวไหม
บอกได้เลยว่าเอาซองมาป่า
นั่งมาข้างหน้า นั่งมาคู่นะ นั่งคู่คนขับ
นั่งคู่กันด้วยนะคะ
ฮะคือตอนนั้นไม่ทันดูไอ้ขับใครขับ
คือมี บอกบอกได้เลยพี่สาว
เปิดประตูขึ้นไปนั่งคู่เพราะทางมันจะคดเคี้ยวไง
อ่า
กลัวเมารถ
อ่า
พอขึ้นไปนั่งปุ๊บอุ้ย อุ้ย
ถ้าเป็นพี่เป็นพี่สาวเลยนะบอกเลยว่ามีซองผ้าป่ายังไม่กล้าให้มันเลยนะพี่สาว
ว่า ทำไมฮะ
หน้ามันไม่ บอกคุณไม่รับอ่ะหน้ามันบอกคุณไม่รับอ่ะ
บอกคุณไม่รับ
เออ
เอากล้องแพนดูอยู่ไหน
อ๋อแต่ปรากฏว่าคุยเก่งมาก
เก่งมากค่ะเจ็ดร้อยกว่าโค้งนี่มีเรื่องทุกโค้งเลยค่ะ
จริงป่ะ
ใช่
เล่า
พี่โม้พี่สาวอ่ะ
ฮะ
เหมือนพี่เลย
เอาพูด
ไปห้องน้ำแป๊บเดียวจากตรงนี้ไปตรงนี้ได้มาสองเรื่องอ่ะที่ดู
เออ พูดลิงหลัก เรื่องเยอะเรื่องแยะนี่ดีนะไม่มีเข้าขานี่เขาแยกกันแล้ว
อ่ะ เออ
เมื่อกี้เขาเขาจะมีหน่วย
เออ
หน่วยซิลประจำเรื่องเล่าเช้านี้คือพี่สาวกับพี่โชค
อืม
เออ
แต่ที่พี่โชคได้เสียชีวิตไปแล้ว
อืม
เฮ้ย
ยังอยู่
ตายยัง
เฮ้ยเพราะ
ยังไม่ตายนะอยู่อยู่อยู่
อะไรเนี่ยอ่ะกลับมาที่น้ำตาล
ครับ
ผลงานละครตอนนี้เป็นยังไงกำลังคิดถึงเลย
ค่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวได้ได้ชมต้นปีหน้าค่ะเรื่องสายลับสามมิติค่ะกับพี่ป๋อ
อืม สายลับสามมิติเล่นกับป๋อเรื่องเป็นไง
ใช่ค่ะเรื่องราวก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแฟนตาซีนิดนึงค่ะเพราะว่าพี่ป๋อเขาทะลุมิติออกมาก็จะได้
อืม
อืม
เห็นอะไรที่มันหลากหลายค่ะแล้วก็สนุกมากๆเรื่องนี้ถือว่าเป็นการบู๊เรื่องแรกเลยค่ะ
อืม อ๋อบู๊เรื่องแรกของน้ำตาลแต่เป็นนางเอกเป็นภาพนักบู๊อยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะ <laughs>
ดูหน่วยก้านบักนักบู๊อยู่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ค่ะรูปร่างรูปทรงเขา
ใช่ไหม อีกเรื่องล่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็สะใภ้เจ้าค่ะกับ
ได้
สะใภ้เจ้า
พี่โป๊ปกำลังถ่ายทำอยู่ค่ะ
โอ้นี่บทประพันธ์ดั้งเดิม
ใช่ค่ะ
เคยสร้างเป็นละครมาแล้ว
ใช่ค่ะ
กดดันไหม
ก็นิดนึงค่ะเพราะว่าเอ่อเวอร์ชั่นที่แล้วเนี่ยค่อนข้างดีมากแต่เราก็มีโอกาสได้ไปดูค่ะแต่ว่าทางเวอร์ชันนี้เนี่ยก็มีการปรับปรับบทนิดนึงให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยมากยิ่งขึ้น
อืม อืมเล่นกับโป๊ป
ใช่ค่ะ
โป๊ปเป็นยังไงตัวจริง
น่ารักค่ะพี่โป๊ปน่ารักนิสัยดีแล้วก็แบบชวนคุยทำให้คลายความตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเจ้าโป๊ปเนี่ยนะ
<laughs>
โอ้โหนี่โอ้โหนี่ดูนี่ใช่แล้ว
นี่ค่ะเห็นไหมคะ
นี่ใช่เหรอใช่เหรอ โอ้ยโป๊ปไม่เป็นคนอย่างเงี้ยเฮ้ย
เห็นไหมคะ
เป็นคนเหมือนพี่เลยโป๊ะ
เอา
เอ้า
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
<laughs> เนี่ย
เจ็บพิยุทธ
เอาก็เล่นละคร
หลาวกูหนูก็หนูอยากเล่นพี่
แล้วแล้วกับกับพระเอกที่เล่นกันมาเรื่องก่อนหน้านี้ล่ะ
อ๋อกับเคนค่ะก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะก็อาจจะมีละครคู่กันค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองติดตามดูค่ะ
เคนภูมิภูมิอ่ะ
เขาเป็นคู่จิ้นนี่นะคู่จิ้นฟันจอบใช่ไหม
ฟันจอบ
โอ๊ยไบร์ท
ไม่ไม่
พูดจาไม่สุภาพ
ตามที่เขาเรียกกันด้วยความเอ็นดู
ใช่ใช่
น้ำตาลน้ำตาลพี่ขอโทษ
แฟนๆเขาเรียก
ค่ะ
น้องไบร์ทพูดอย่างนั้นได้ไง
กัน
แฟนเขาแฟนแฟนเขาเรียกกันอย่างนั้น
ลูก เรียกว่าไงนะ
คู่จิ้นฟันจอบ
คู่จิ้น
โกรธไหมโกรธไหม
ไม่โกรธค่ะแรกๆก็แบบอ๋อไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเคนจอบกว่าแล้วก็โอเค
ไม่จอบตรงไหนไหนดูสิ
เคนไม่มา เนี่ยค่ะ
ไม่ไม่เลย
จริงๆเขาฟันสวยนะ
ฟันใหญ่ฟันใหญ่ฟันใหญ่ค่ะเป็นคนฟันใหญ่
เออ
ก็ดีค่ะไปที่ไหนก็หนังเหนียวฟันไม่เข้า
นั่นไง โทษนะฮะนี่นางเอกนะฮะท่านผู้ชมฮะ ขอย้ำว่านี่คือนางเอกฮะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมเริ่มต้นให้สักนิดหนึ่งก่อนก็แล้วกัน
ค่ะ
ขออนุญาตพูดถึงบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนะครับนี่แหมน่าเห็นใจ
อืม
ถูกไปโยงเรื่องรถไปวางระเบิดเหตุไปไปเหตุไปวางระเบิดที่ปัตตานี
ครับ
ค่ะ
คือมีคนเอาทะเบียนรถทะเบียนนะ
อ่า
คันเก่าของคุณบุ๋มซึ่งขายให้ศูนย์ไปแล้ว
อ๋อ
เอาทะเบียนเนี่ยไปปลอมสวมรอยแล้วไปก่อเหตุระเบิดในปัตตานี เจ้าตัวเนี่ยเหมือนกับเอ๊ะ มันไม่ปกตินะเพราะรถคันนี้เนี่ยคือขายไปแล้ว
ค่ะ
เมื่อสองปีก่อนแล้วก็โอนโอนให้กับศูนย์ dealer ไปแล้ว รถก็ยังอยู่ปกติ
แต่ยัง
แต่ทะเบียนเนี่ยถูกเอาไปใส่ในรถอีกคันหนึ่งแล้วเอาไประเบิดก่อความไม่สงบที่ปัตตานี
อ่า
ซึ่งตำรวจบอกนะฮะว่าเนี่ยมันก็น่าสงสัยตัวเองต้องไปให้การถูกไหมเนี่ย
ถูกต้อง
แต่พิสูจน์ยืนยันชัดเจนว่าไม่มีปัญหา
คือโชคดีที่ยังมีใบโอนใบอะไรด้วยเรียบร้อย
เป็นโอลอยไง
อ่า
ทั้งหมดนี้เนี่ยเจ้าตัวสงสัยนะฮะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตนเองลงไปช่วยเหลือเยาวชนในสามจังหวัดหรือไม่ประการใดฟังเสียงคุณบุ๋มปนัดดาหน่อย
เลขทะเบียนรถทุกอย่างแม้กระทั่งใบเสียภาษีตรงหน้ารถเนี่ยแล้วก็เขามีเล่มด้วยนะเป็นเหมือนเป็นรถของพี่แล้วเป็นชื่อชื่อเลขเลขทะเบียนทุกอย่างเป็นของพี่หมดเลยซึ่งรถคันนี้เนี่ยนะคะพี่ขับเอ่อขับมาจริงค่ะแล้วก็ขายไปเมื่อสองเกือบสองปีที่แล้วเราเคลียร์ตัวเองได้เร็วมากเพราะว่าเรามีหลักฐานทุกอย่างนะคะแล้วก็โชคดีที่ตัวบุ๋มเองก็อยู่ตรงไหนอะไรยังไงสิ่งหนึ่งที่สงสัยก็คือข้อมูลบางอย่างออกมาได้ยังไงอันนี้ต้องเคลียร์กับทางกรมขนส่งค่ะเพราะมันออกมาเป็นเล่ม อย่างที่สองทำไมต้องเป็นบุ๋ม นะคะเอ่ออาจจะเป็นเพราะว่าเท่าที่เรามาวิเคราะห์กันในกลุ่มนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งบุ๋มไม่ทำห้องเรียนทางภาคใต้บุ๋มพยายามดึงเยาวชนไทยค่ะที่เป็นระดับหัวกะทิเข้ามากลับมาเป็นเอ่อคนที่มีอนาคตกับประเทศไทยแต่ก็ถามว่าสงสัยไหมไม่สงสัยเพราะว่าปีที่แล้วก็มีค่าหัวอยู่ค่ะแต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่บุ๋มตั้งใจก็คือถามว่ากลัวไหมเพราะว่าปีที่แล้วก็มีค่าหัวอยู่ค่ะแต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่บุ๋มตั้งใจก็คือถามว่า
นั่นแหละฮะ อ่ะเป็นกำลังใจให้นะผมสู้ๆสู้ๆ
ครับ
อ่ะแล้วก็มาถึงเมื่อวานนี้เที่ยงครึ่งเวลาพิเศษของ The Voice สาม
ค่ะ
น่าเสียดายพี่ๆเดินทาง เลยไม่ได้ดูไปในน้ำตาล
อืม ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ผู้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศเพิ่มมาอีกสองคนนะคะ จากทีมโค้ชก้องแล้วก็โค้ชเจนนิเฟอร์คิมค่ะ โดยทีมโค้ชก้องนะคะ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบตัดสินก็คือน้องบอมปัญจพลค่ะ ซึ่งเป็นผู้ประกวดที่มีอายุน้อยที่สุดเลยนะคะก็คือ สิบหกปีค่ะ
อืม
ซึ่งปกติเนี่ยน้องบอมจะถนัดร้องเพลงลูกทุ่ง แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเขาเลือกเพลงสตริงมาร้องค่ะ ก็คือเพลงความคิดของโค้ชแตมนะคะ
อ๋อเพลงของโค้ชแตมแต่อยู่
ใช่
ใช่
ในทีมโค้ชก้องเนี่ยนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
แต่น้ำเสียงเห็นบอกว่า
คนลุก
ขนลุกใช่ไหม
คนลุกเมื่อวานเมื่อวานดูอยู่
อืม
อืมน้ำตาลเป็นยังไง
อ๋อค่ะก็
ชนะใจโค้ชและคนดูทางบ้าน
ใช่ค่ะ ก็ได้คะแนนโหวตสูงนะคะ ถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
อ้าวตรงนี้
ส่วนทีมโค้ชเจนนิเฟอร์คิมนะคะ ซึ่งคนที่เป็นตัวแทนผ่านเข้ารอบ final ก็คือคุณหนุ่มสมศักดิ์ค่ะ ในเพลงหลงตัวเอง
อุ้ย อันนี้เซอร์ไพรส์นะ
ค่ะ
ถือว่าเซอร์ไพรส์ฮะ คือเรียกเสียงกรี๊ดเพราะท่าทางใช่ไหม
ใช่
อือหือได้คะแนนไปเท่าไหร่เนี่ย
ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ลองไปดู
โอ้โห อ่ะลองไปดูบางช่วงบางตอนกันมาอันนี้ หลงตัวเองใช่ไหม
ใช่
อ่ะลองไปดู
โดดเดี่ยวเดียวดายยังไม่มีใครบอก ศิลปินเดียวศิลปินเดียวรูปหล่ออย่างเนี้ยยังไม่มีใครบอก ถ้าเต้นต่อตองยังถ้าตัว นี้ยังต้องชิดซ้ายไปเลย รูปร่างหน้าตาโดนกันเป็นเพลงต่อเพลงฉันจะไม่เกรงไม่ไหว รูปร่างหน้าตาโดนกันเป็นเพลงต่อเพลงฉันจะไม่เกรงไม่ไหว
ให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรัก เธอ
นั่นแหละฮะโอ้โห เป็นยังไงน้ำตาล
ทึ่งมากๆเลย
พอจบปุ๊บ ขนลุกเลยนะ
ขนลุกเลยค่ะ สุดยอดมากๆ เชื่อว่ารอบตัดสินเนี่ยจะต้องแบบ อือหือ
นี่กลายเป็นนี่ฮะ
จับตาดู
ก็เป็นหนุ่มบอมบิลแล้วก็อิเมจ
ใช่ค่ะ
เห็นเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์อยู่เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ก็ให้สัมภาษณ์พร้อมกันนะคะ ซึ่งตอนสัมภาษณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบงงๆ พูดไม่เก่งนะคะ แต่ว่าพอลองให้ร้องให้เต้นเนี่ย ทุกคนสุดยอดมากๆเลยค่ะ
นี่หลังเวทีนะฮะลองไปดูไหม
ใช่ค่ะ
เดียว โดดเดียวเดียวได้ยังไม่มีใครมอง ศิลปินเดียว รูปหล่ออย่างเนี้ย
ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมา
I am beautiful in every single way. Words can't bring me down.
รักเพียงเธอไม่ยาวนานพอจะบอกมันสั่นสะท้าน ทุกที
ตั้มไปแตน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 ขอบคุณครับ
รอบ final น้ำตาล
ใช่แล้วค่ะ
อาทิตย์ สิบสี่ ธันวาคมนะครับ รักใครชอบใครติดตาม ใครจะเป็น The Voice คนที่สามของประเทศไทย ดูยากนะ
ดูยาก
ยาก ยากมากบอกตรงตรงนี้นี่คือถ้าถามถ้าถามหนูนะหนูให้ทั้งทั้งสี่คนเลย
อืม
อืม
เพราะแต่ละคนนี่นะโดยเฉพาะบอม
บอม
อ่า
อืม
บอม
ไม่มันดูดูอาทิตย์ไหนก็รักทุกคน
คือรักทุกคนรักทุกคน image
ขอเป็นพี่เบิร์ดหน่อย
อะไรนะ
มาถึงรอบหลังๆนี่รักทุกคน
ใช่
ใช่ไหม image ก็ดี
โอ้โห image นี่คือแบบว่า
บิวก็อะไรบิวยังไง
ไอ้สเต
เอ้ยไม่เท่าไม่เท่าเขา
เขาไม่เท่าเลยถ้าเท่าหนูก็ไม่ประกวดแล้วสิพี่
เออใช่บอมยังไงบอม
บอมร้อง
สแตมป์อะ
ตาม
อ๋อ
ความคิดความคิด
โอ้โห
ได้แต่
อยากจะปิ๊งคิดเงินไว้ เพื่อวันไหนคือเป็นคนร้องลูกทุ่งแต่มาร้องสตริงได้ดีมาก
หลงตัวเอง
ลงตัวเองรูปร่างอย่างนี้ยัง
นี่ยังไม่ได้เข้าที่พักใช่ไหม
อะไรฮะ
เขายังไม่ได้เข้าที่พักใช่ไหม
นี่นะที่พักหนูนี่
เดี๋ยวไปว่ายน้ำกันไหม
ไปไป
อากาศอย่างนี้เราต้องลงน้ำ
ต้องลงน้ำ
เป็นน้ำอุ่น
อ่ะเออ
เป็นน้ำอุ่น เราพักต้องขอบคุณนะครับท่านผู้ชมฮะมอนทิสรีสอร์ท
ค่ะ
มอนทิสรีสอร์ทอยู่ที่ปายเป็นยังไงมอนทิส
อ๋อ สะดวกสบายนะคะ อากาศดีวิวก็สวยค่ะ ที่พักหมอนเหมือนผ้าห่มนุ่มทุกสิ่งอย่าง
เมื่อคืนเขาเตรียมห้องไว้พี่บอกเลยว่าพี่อยากมานอนมาก
แล้ววันนี้เราก็จะย้ายออกแล้วนะ เราจะเช็คเอาท์วันนี้ค่ะ
เตียงนอนหลับสบาย
โชคดียังเลยเช็คเอาท์เที่ยง
เตียงนอนหลับสบายมาก แล้วก็โอ้โหห้องรีสอร์ทสวยมาก
ใช่ค่ะ
น้ำตาลเป็นไง
ตาอยู่ห้องซาฟารีค่ะ โอ้โห นึกว่า
เป็นแนวสัตว์ป่า
ใช่ค่ะ
อืม
ทั้งห้องนี่คือแบบสวยงามมาก แล้วก็เตียงก็นุ่มแล้วก็กว้างมาก เสียใจด้วยนะคะพี่โก้
ครับผมไม่เป็นไร
แต่พี่กับน้องไบร์ทอยู่ที่ไหน
เราอยู่ที่
พูลวิลล่า
พูลวิลล่าใช่ห้องพี่ยุทธจะมีสระว่ายน้ำด้วย เมื่อวานเรามาแบบหนาวมากลองไปแตะแตะน้ำดูปรากฏน้ำอุ่น
นั่นแหละ
สระน้ำอุ่นในสระ
เมื่อวานนี้ไม่อยากจะบอกไม่ไม่ยอมให้ใครถ่ายเลยพี่ น้ำตาล คือเกรงใจไม่งั้นไปเรียกมา น้องไบร์ทก็หลับเร็วไงเรื่องอนามัยหน่อย เมื่อวานนี้พระจันทร์เต็มดวงไหม
เต็ม
ไม่อยากจะบอกว่าพี่ได้อาบน้ำท่ามกลางแสงจันทร์
โอ้ยที่เขาเรียกอาบน้ำจันทร์มันอย่างนี้นี่เอง
นั่นแหละ นี่ห้องน้ำเป็นฝักบัวฉีดแบบทั่วทั้งตัวยืนแล้วก็บิด อื้อหือฮะ
ไม่น่าเชื่อคุณผู้ชม
ฮะ
ระหว่างที่หนูเดินทางมา หนูนอนอยู่เบาะหลังสบายสบาย ขาก็งออยู่อย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ต้องแบบว่าเครื่องไม่มีไง
นี่ น้องเซย่า
เออสบายเลย
น้องเซย่ามาคอยอำนวยความสะดวกแนะนำนี่ที่หลับที่นอนเป็นยังไง นอนนุ่มสบาย ห้องนี้พิเศษจริงๆก็เดี๋ยวให้ไปนอนกัน
ตามสบายเลยเขาเช็คเอาเที่ยงไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอเขาไข่พะโล้เข้าเนื้อมาก
ใช่ไข่พะโล้อร่อยมากสุดเด็ด
โอ้ยต้องขอบคุณจริงๆนะฮะต้อนรับขับสู้พวกเราชาวคณะเรื่องเล่าเช้านี้ ทีมงานขอบคุณจริงๆรวมถึงเราบินมาอย่างสะดวกสบายด้วย
ค่ะ นกแอร์ค่ะ ขอบคุณด้วย
แล้วก็จะเดินทางกลับอย่างปลอดภัยด้วยนกแอร์ ภาพหลังจากนี้คือพี่ถอดเสื้อผ้า
โอ้
แล้วพี่ก้าวลงไป
อืม
ภาพเป็นสักครู่อันนี้นกแอร์ขอบคุณนะ ขอบคุณนกแอร์จริง ๆ นี่ฮะ นี่คือผู้สนับสนุนนะครับ เดี๋ยวจะกลับไป เล่นน้ำกันไหมมอนทิศ อากาศนี้ไหวไหม
ไว้สบายพี่
สบายใช่ไหม
ครับ
น้ำตาด้วยไหม
ค่ะ
เดี๋ยวน้องกลับแล้ว
ตาลขอ ขอเป็นกำลังใจกับพี่ไบร์ทแล้วกัน
อยู่กับพี่ไบร์ท
อื
ค่ะ
มอ่ะไปดูความคืบหน้าอาการของน้องมิ้นท์ชาลีดาหน่อยสิ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ความคืบหน้าของอาการคุณมิ้นท์ชาลิดานะคะ ซึ่งวันเสาร์ที่ผ่านมาเรานำเสนอข่าวไปนะคะ ว่ามิ้นท์เนี่ยมีอาการเจ็บหน้าอกทางด้านซ้าย ซึ่งพอไปตรวจแล้วนะคะ คุณหมอก็บอกว่าปอดทางด้านซ้ายรั่วค่ะ
อืม
ซึ่งตอนนี้นะคะ คุณหมอก็อนุญาตให้มิ้นท์กลับบ้านแล้วนะคะ แต่ว่าขอแก้ข่าวนิดนึงว่าคุณมิ้นท์เนี่ยปอดรั่วแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ปอดรั่ว สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ สิบเซนติเมตรอย่างที่เป็นข่าวนะคะ
สิบเซน
นั่นไงนั่นไง ขออภัยมิ้นแล้วก็ครอบครัวนะฮะเดี๋ยวตกใจกันไปใหญ่ สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
คือปอดมีร้อยเปอร์เซ็นต์รั่วสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ยาวสิบเซน
ใช่ค่ะ
อ๋อแก้ไขให้ถูกต้อง
ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็กลับบ้านแล้วนะคะ
นั่นแหละฮะ
แต่ว่าคุณหมอเนี่ยให้งดทำกิจกรรมค่ะ ซึ่งก็พวกว่ายน้ำแล้วก็ซ้อมเต้นขี่ม้าค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มิ้นเนี่ยชอบทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ คุณมิ้นก็จะกลับไปถ่ายละครเรื่องแก้วตาหวานใจได้วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ
อืมนั่นแหละฮะเอาหายเร็วๆนะมิ้นนะ
อ๋อเป็นกำลังใจให้น้องนะคะค่ะ
นั่นแหละครับยังไงทำงานก็ต้องดูแลสุขภาพเอ๊ะพูดกับใครเนี่ย
พูดกับตัวเองเถอะ
มาเขามายืนกันตรงนี้
ไป
น้ำตาล
ไปเลย
จะได้เห็นกันชัดๆเราต้องมาตากแดดให้มันรับรู้กันว่า
เรารับวิตามินดี
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วดูนะฮะ
นี่
มา
เออน้ำตาลมาแล้วรายการสดชื่น
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมโกะ
ดี
ฮะ
ดีครับ
ทำอะไรกับน้ำตาลไหมนะให้ให้ให้ความบันเทิงนะผู้ชม
ร้องเพลงแล้วเต้นเลย
น้ำตาลกล้าไหม
สะโพกข้างขวาคลากพี่
ทำไมอะพี่
เนี่ยเนี่ยพอพูดถึงมอนทิสรีสอร์ทนี่มีอาการเจ็บป่วยขึ้นมาทันที
คือพี่นอนอยู่เบาะหลังไง
ค่ะ
แล้วมันจะไปอย่างนี้ไง
แล้วไม่จะพูดเลยคือบอกได้เลยว่าไอ้หลงขับรถนี่ตูดสไลด์จนร้อนอ่ะ
ตูดสไลด์จนร้อนคือ
ตูดสไลด์จนร้อนคือ
ทำไมคะ
คือตูดมันไปอย่างนี้ใช่ไหม
คือคือคนขับหนูมีสองคน
อ่าไหนลองดูเออ
มีมีตั้มกับหลงเขาสองไม้คือเขามาจากกรุงเทพสองคนก็สลับกันขับ
เออเออ เออ สลับกัน ใครไม่ไหวก็หยุด
อ่าหนูก็อยู่เบาะหลังไง
เออ
คือเบาะหลังเนี่ยของหนูมันไม่มีมันไม่มี belt ไง
อ่า
อ่า
แล้วก็จับเบาะเนี่ยรืดมาพอเข้าโค้งนี่ก็รืดมา
อ๋อมัน
เออ
แล้วคิดดูมันกี่โค้งอ่ะ
โค้งเยอะ ใช่ใช่
เจ็ดร้อยกว่า
เจ็ดร้อยกว่าโค้งสไลด์ตูดตูดร้อนอ่ะ
มียังไงได้อีกที
ก็คือจับอย่างเงี้ยมาเวลาโค้งนี่ก็บืด
อ๋อ
บืดอยู่เงี้ย
โอ้น้ำตาลเป็นยังไงคุ้นเคย
คุ้นเคยค่ะ เพิ่งมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ
โอ้ อาทิตย์ที่แล้วเพิ่งมา
ใช่ค่ะ
นี่นั่งอย่างนี้มาเป็นว่าเล่น
อือ
ทำไม
สไลด์สไลด์จนก้นร้อนมาเป็นว่าเล่น
สไลด์
ยังไงนะน้ำตาล
ค่ะ อืม
เออเขาทำแล้วน่ารักอ่ะ
ใช่สิ
ฮะ
ไปจะจบรายการแล้วหนูอยากนอนมากเลยตอนนี้
มาดอกโก ถ้าผู้ชมมูชาให้เรามาที่นี่ เนี่ยดอยหลวงเชียงดาวท่านผู้ชมฮะนี่ยังมีหมอกปกคลุมบนยอดดอยเชียงดาว
อ๋อเห็นแล้ว ค่ะ
และถ้าเชียงดาวอยู่ที่นี่ พรุ่งนี้เราจะไปอยู่ที่นั่น
ใช่พรุ่งนี้เราจะไปเชียงดาว
เรื่องเล่าเช้านี้พรุ่งนี้สดจากเชียงดาว
วันนี้เราอยู่ตรงนี้เรามองไปที่เชียงดาวตรงนั้น
ถูกต้อง
แต่วันพรุ่งนี้เราอยู่จะเราจะอยู่ตรงนั้น
แล้วก็
มองมาตรงนี้คุณผู้ชมอยู่ตรงนั้นมองพวกเราอยู่ที่นี่อย่าไปไหนพวกเราอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปที่นั่น
อ่า
แต่พรุ่งนี้เราอยู่ตรงนั้น
เออ
มองมาตรงนี้
เออ
คุณผู้ชมอยู่ตรงนี้อย่าไปไหน
พอแล้ว และนี่คือเรื่องเล่าเช้านี้นะครับวันนี้ขอบคุณน้ำตาลมาก
ยินดีค่ะ
ขอบคุณน้ำตาลมากถือว่าเป็นเจ้าถิ่นที่มาต้อนรับเรานะฮะ
ค่ะ
เราจะลาไปด้วยคำบอกเล่าของน้ำตาลก็แล้วกัน พูดถึงเชียงใหม่และจังหวัดทางภาคเหนือ กับท่านผู้ชมปิดท้ายรายการ
ค่ะค่ะ
หรือจะอธิบายความสวยงามของที่นี่ก็ได้
โอเค
ที่นี่แหละฮะห้วยน้ำดัง
ค่ะก็ขอเชิญชวนให้คนไทยทุกคนนะคะ มาเที่ยวกันที่ห้วยน้ำดังนะคะแล้วก็
ภาษาเหนือสิคะหนู
เดี๋ยวเอ๊ะเดี๋ยวมันจะปิดท้าย
อ๋อปิดท้ายโอ้โทษโทษโทษ
โอเคค่ะขอเชิญชวนนะเจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนนะเจ้าคือมาแอลภาคเหนือกันนะเจ้า มาแอลเมืองไทยบ่ไปบ่ฮู้เจ้า ขอบคุณเจ้า
เออเขามีกิมมิคของเขาอยู่แล้ว ต้องขอขอบคุณพี่ขอบคุณเออพูดสปอนเซอร์ไปแล้วใช่ไหม
มอนทิสรีสอร์ทนกแอร์
แล้วก็ นกแอร์หนูขอขอบคุณนะครับ คุณหลงและคุณตั้มที่พาโกติมาถึงเอ่อ
ขอบคุณพี่เสาด้วยค่ะ
ขอบคุณพี่เสานะครับผม
อ่า
ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนที่ทำให้ตูดสไลด์ได้ร้อนมาก
แล้ววันนี้ลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้พบกันที่
เชียงดาว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จะได้ไม่ลืมเธอ